มันตึงขึ้นนะ มันตึงขึ้นจริงๆนะ แต่ก่อนเนี้ยนะ ป้าจะมีริ้วตรงเนี้ยนะ ตรงร่องแก้มเนี่ยลึกมากเลยนะ แล้วเนื้อมันก็จะมากองอยู่เนี้ย กองอยู่ทั้งสองข้างเลย มันจะเป็นแบบออกเป็นเหนียงๆอะเป็นเหนียงเหมือนคนแก่ แล้วก็ตรงแก้มเนี่ย จะมีฝ้าขึ้นทั้งสองข้างเลย จะมีฝ้าขึ้นแบบเยอะมาก หน้าจะหมองคล้ำมากเลย ยังเคยคิดเลยว่าอยากจะไปฉีดโบท็อกซ์นะ ปัญหามาก กังวลมาก เอ๊ะ จะทำยังไงดีวะ ให้หน้ามันดีขึ้น นี่เลย ป้าไปค้นพบ เซรั่มตัวนี้เลย นิสิตเซรั่ม ใช้แล้วนะ นับถือจริงๆ นับถือมาก เพราะอะไร เพราะไอ้ร่องที่มันเคยลึกเนี่ยนะ มันดูตื้นขึ้น มันตื้นขึ้นนะ และไอ้เหนียงที่มันเคยยันนะเหมือนกับมันกระชับขึ้นอะมันเหมือนกับแบบไอ้เนื้อเซรั่มเนี่ยนะ มันเข้าไปแบบไปกระชับอะกระชับผิวหน้า จะช่วยให้แบบกระเนี่ยนะ ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย กระเนี่ย เนี่ย หายไปนะ หายไปนะ หน้าจะดูดีดูผ่องมากเลยนะ เนี่ย ลองทาดูได้เลย เนี่ยจะรู้สึกเลย เนื้อครีมก็ข้นเนี่ยข้นแบบข้นมาก เราเกลี่ยให้ทั่วหน้านะ เนี่ยแค่ทาก็รู้เลยเห็นไหม มันจะขาวขึ้นมาเลยเนี่ย ขาวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมและแอลกอฮอล์ เพราะป้าเนี่ยเป็นภูมิแพ้ ตัวไหนก็แล้วแต่นะ ที่ผสมน้ำหอมหรือผสมแอลกอฮอล์นะ พอทาไปแล้วนะ หน้ามันจะแดงเห่อขึ้นมาเลย แต่นิสิตเซรั่มไม่ค่ะ ป้าเนี่ยนะบอกเลยนะ เกินคุ้มจริงๆ ใช้เถอะค่ะ สาวๆทุกคน แล้วจะรู้มันเกินคุ้มจริงๆ นิสิตเซรั่มค่ะ